จ่าต่ายสายลุยนะครับ คลิปนี้นะ จะเป็นคลิปที่บอกวิธีการกรีดเปิดกาบ คำว่าเปิดกาบกับเปิดยอด จะคล้ายๆกันแต่ว่าไม่เหมือนกัน เปิดกาบเปิดเพื่ออะไร เปิดกาบเปิดเพื่ออะไรนะครับ เปิดเพื่อ ให้ กาบใบเขาเนี่ยแบะออกแบะออก แบะออกไปเรื่อยๆนะครับ คือฟอร์มของบอนไซมะพร้าวเนี่ย มาดูนะครับ มาดูนะ ฟอร์มของบอนไซมะพร้าวเนี่ย ถ้า5ใบอ่ะมันถ้าเกิน5ใบไปเนี่ยโอเค มันจะสวยแล้วฟอร์มของเขานะครับ ถ้าใครทำได้7-8ใบมันก็จะสวย แต่มันจะกรีดเปิดกาบยากมากนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่ายากยังไงนะครับ แต่ถ้าช่วงประมาณ 3-4 ใบเนี่ย4ใบนี้อยู่กรีดง่ายอยู่นะครับ ก็กรีดไปเรื่อยๆนะครับกรีดเริ่มกรีดตั้งแต่ตอนที่ยังเป็น เขาเรียกใบเลี้ยงนะครับ จนถึง แตกใบจริงออกมาอย่างนี้นะครับ จะเป็นสไตล์ผมสไตล์การกรีดกาบของผมกับการกรีดเปิดยอดไปเลย เราจะมาดูมานับดูว่า สมควรที่จะกรีดเปิดยอดหรือยังนะครับ หรือว่ายังไม่สมควรที่จะ กรีดเปิดยอดออกมา การกรีดเปิดยอดเนี่ย เดี๋ยวเราต้องมารู้กันด้วยว่าควรจะกรีดมาลึกแค่ไหน สักตื้นแค่ไหนพอ ถ้าลึกเกินไปเสียทรงนะครับ มาดูกันเข้าใจง่ายๆเลยวิธีนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ จะอธิบาย นี่นะครับ คือต้นเนี้ย เป็นมะพร้าวก้านน้ำตาลนะครับ น่าจะ ผมซื้อมาจาก อาจารย์ที่อีสานนะครับ ซื้อมาแต่เพิ่งเริ่มแตกหน่อนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้ผ้าเหมือนเดิมครับ ผม ชุบ วิตามิน ผมชุบวิตามินระเบิดรากไว้นะครับ ผ้านะครับ ผมชุบวิตามินระเบิดรากไว้ เพื่ออะไรนะครับ ฝั่งนี้รากเขาไม่ออกไง ดูนะครับ ฝั่งนี้รากเขาไม่ออกเขาเลยยังขามันยังไม่สวยนะครับ เพื่อจะทำทรงมดนะครับ อันนี้เริ่มออกมาแล้วผมห่อไว้นะครับ เริ่มออกมาแล้ว เริ่มออกมาแล้วเห็นไหมเดี๋ยวออกมาแทงมานี่เดี๋ยวตรงนี้แทงมานี่ก็เป็นทรงมดที่สวยมากนะครับ ผ้าชุบห่อคอไว้วิตามินระเบิดรากนะครับ นี่กาบกรีดเปิดกาบนะครับ เนี่ยเขาเรียกกาบมะพร้าวนะครับ นี่เขาเรียกคอนะครับ กรีดเปิดกาบก็คือกรีดตรงนี้ร่องนี้นะครับ ร่องนี้ กรีดเพื่อมันให้แบะออกแบะออกไปเรื่อยแบะออกไปหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าออกมาก็แบะออกมาเรื่อยๆถูกไหมกรีดเปิดกาบเปิดกาบเพื่ออะไร เพื่อให้ ไม่ให้ตรงนี้เขาบีบรัดจนรัดลำต้นจนเกินไปครับกรีดเปิดกาบออกอันนี้ต้นนี้ผมปล่อยเกินไปเดี๋ยวต้องกรีดให้ดูละ ยอดกรีดเปิดยอดก็คือนี่เขาเรียกยอดถูกไหมยอดนะครับยอด นี่ต้องกรีดได้ละเพราะอะไร ใบนี้อยู่ประมาณนี้ใช่ไหมครับยอดถึงขนาดนี้แล้วถ้ากรีดช้ากว่านี้ไป ใบเนี้ยจะใหญ่กว่าใบนี้จะไม่เท่ากันเนี่ยตอนนี้ต้องกรีดได้ละแต่ถามว่ากรีดลึกลงมาไหม ยังไม่ต้องลึกเท่าไหร่กรีดมาประมาณ 2-3 เซนก่อนนะครับกรีดมาประมาณ 2-3 เซนนะครับ ถ้ากรีดลึกเกินไปเดี๋ยวแดะไม่สวยเหมือนคลิปที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ มันจะบอกวิธีกรีดเลยค่อยๆบอกกันเลยเรียนรู้ทีละขั้นตอนนี่แหละง่ายๆเลยแหละสไตล์ผมอะ นี่แต่งคอไปแล้วคอหรือโคนนะแต่งไปแล้วผมอะ ดู นะครับเดี๋ยวค่อยๆกรีดไป อาจจะมีแผลบ้างนะครับ เดี๋ยว เรามาดูกัน นี่นะครับ เปิดกาบนะครับเปิดกาบ นี่ผมไม่ค่อยถนัดนะครับเพราะว่าผมถ่ายไปด้วยนะครับ ครับเปิดกาบนะครับ เปิดมาแล้วนะครับ มือต้องเบานะครับ นี่นะกาบนี้นะครับ เพื่อจะแบะ อันนี้ออกนะครับ จะมีร่องของเขาอยู่นะครับ ไม่ใช่ร่องหรอก มันจะมีร่องกาบเขาอยู่แหละ เบาๆนะครับถ้าแรงนี้เข้าไปเนื้อในนี้ได้นะครับ เปิดไว้ก่อน ต้องรู้น้ำหนักมือนะครับที่ปลายมีดนะครับ ถ้าลึกไปเนี่ย มันจะ ลอยครับไม่สวยตรงที่ว่า พอเวลาใบ อื่นมาแล้วมันจะไม่สวยแบบพอไหล พอเขาเรียกว่าอะไรพอเขา พอเขาสุดมาใบสุดมาจะไม่สวยนะครับ นี่นะครับกรีดมาแล้วนะครับ ทีนี้เอาออกหน่อยนะเอาอีกหน่อยหนึ่ง เพื่อเป็นการนำร่อง ให้เรากรีดใบต่อไปให้ง่ายให้เรากรีดกาบต่อไปให้ง่ายขึ้นอีกนะครับ นี่นะครับ กาบใน ดูนะครับ นี่มาไม่เท่ากันผมจะทำให้มันเท่ากัน ระวังปลายมีดนะครับปลายมีดที่จะเข้าไปเนื้อในนี้ ไม่สวยเลยนะครับ แค่นี้พอก่อน ผมไม่กล้ากรีดลึกไปกว่านี้เพราะว่าผมกลัวมันเสียทรงไง อันนี้ดัดก่อน ดัดได้นะครับก้านน้ำตาลเป็นก้านที่เหนียวนะครับ เวลาผมกรีดผมดึงไปด้วยนะครับ ผมดึงเยื่อหุ้มมันไปด้วยนะครับ ดึงเยื่อหุ้มออกมาเพื่อจะไม่ให้ปลายมีดเข้าไปแทงตัวเนื้อข้างในนะครับ ตัวก้านข้างในนะครับ เยื่อหุ้มออกครับ เยื่อหุ้มออก พอไม่ต้องถึงสุดล่างก็ได้ครับ เพื่อป้องกันความเสียหายการเสียหายนะครับ นะฮะ กรีดแล้วใช่ไหมฝั่งนี้ ไม่กรีดกาบฝั่งนี้นะครับ ครับกรีดแล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นการดัดครับ นี่นะครับเปิดกาบนะครับเขาเรียกเปิดกาบนะครับ ดัดในมือต้องประคองมือต้องประคองโคนไว้ด้วยนะครับกันอะไรกันหักครับกันก้านหัก กาบหักนะครับ ก้านน้ำตาลข้าวเหนียวครับผมชอบครับผมชอบมากเลย นี่นะครับเปิดกาบไปแล้วนะครับ ต่อไปเปิดยอดนะครับเปิดยอด เดี๋ยวเรามาดูเปิดยอดกันนะครับ เปิดยอดนะครับเปิดยอดเดี๋ยวเรามาดูกันเปิดยอด นะครับเปิดยอดก็คือ ตัวเนี้ย เนี่ยยังเห็นยอดนี่นะ กรีดได้แล้วเนี่ยแต่ว่า เรากรีดไม่ต้องลึกนะครับยอดไม่ต้องลึกกรีดไม่ต้องลึกเพราะว่า เดี๋ยวมันจะหักซะ กรีดประมาณไหน2 เซนพอต้นนี้ ค่อยๆนะครับมือต้องเบานะครับ กรีดมาแล้วนะครับดูนะครับนี่นะครับนี่นะครับ ฝั่งหนึ่ง จะเห็นหรือเปล่าไม่แน่ใจ ดู นี่ทำมือเดียวนะเนี่ย เพื่อให้เห็นกันเข้าใจง่ายๆ 2-3 เซน ค่อยๆค่อยๆก่อนเพราะผมกลัว นะครับ ผมกลัวว่าถ้าลึกเกินไป เดี๋ยวมันจะ เสียทรงไปไม่สวย นะครับ ปลายยอดทำไม ผมจับเลย โอเคเขาจะได้แตกออกไวๆแตกไปจริงแล้วต้นนี้ สวยเลย แจ่ม โอเค ผมจับฉีกเลย ไม่ได้จับฉีกนะครับผมมันเขาแตกไปจริงอยู่แล้วนะครับผมรีบแบะออกก่อน เพื่อจะให้เขาจะได้รีบแบะตัวออกนะครับแบะตัวออกเป็นใบจริงจะได้ไม่ต้องส่งตัวขึ้นไปสูงอีกนะครับ นี่ครับ ไงเปิดกาบเปิดแล้วนะครับเนี่ยกาบเปิดแล้วเห็นไหม เปิดกาบแล้วนะครับเนี่ยอย่างที่บอกกันไว้นะครับเปิดกาบเปิดแล้วนะครับเปิดกาบเปิดแล้วนะครับ เห็นไหมเปิดแล้ว เนี่ยกาบ ที่กรีดไปเนี่ยกรีดเปิดกาบเนี่ยเปิดแล้ว ครับเปิดแล้วเนี่ยดู เนี่ยเปิดแล้วกาบ ถูกไหม เปิดกาบเปิดแล้วนะครับเปิดแล้ว อันนี้คือยอดถูกไหมยอด เปิดแล้วนะ เปิดมาแค่นี้พอลงมาวันนี้ลงมา2 เซนครึ่งนะครับ ยอดนี้ควรเปิดได้แล้วลงมา2 เซนครึ่งฝั่งนี้ก็เหมือนกัน2 เซนครึ่ง เราค่อยๆขยับลงมานะครับขยับลงมา ค่อยๆกรีดขยับลงมาขยับลงมา แล้วใบนี้เราก็ดัดให้แบะลงไปนะครับนี่เราดัดหมดแล้ว นะครับ เป็นนั้นว่าเสร็จนะครับการกรีดเปิดกาบ และ เปิดยอดนะครับ ง่ายๆเลยนะ ที่ทำให้ดูนี่ง่ายๆเลย มันก็จะดูสวยถ้าทำลึกลงไปเกินไปเนี่ย เดี๋ยวมัน มันจะมีอะไรผิดพลาดนะครับ ต้นนี้สวยนะ ผมบอกได้เลย ใบเขาสวยดี ใบจริงมาหมดแล้ว สร้างคอไว้แล้ว รากกำลังออกมาเห็นไหม อย่าลืมนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากวิตามินระเบิดรากไว้ด้วยนะครับ ครับ วิตามินระเบิดรากของจ่าต่ายสายลุยเนี่ยแหละครับ ใช้รดนี่เลยครับรดน้ำรากจะออกมาเยอะนี่เอาผ้าชุบน้ำก็ได้ ผ้าชุบน้ำ ผ้าชุบน้ำที่ผสมกับวิตามินระเบิดรากแล้วเนี่ยเรามาห่อไว้นะครับ มาห่อไว้อย่างนี้ มาห่อโคน มาห่อโคนไว้อะเห็นไหม มาห่อโคนไว้เนี่ย ห่อโคนไว้ก็ รากเขาก็จะออกมานะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม จ่าต่ายสายลุยนะครับ ชื่อ Facebook ก็จ่าต่ายสายลุยเลยครับ หรือเบอร์โทรนะครับ 086 961 7851 ด้านล่างนี้นะครับ ที่เขียนไว้นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับผม สวัสดีครับ